ก่อนอื่น เรามาปิ้งกะปิกันก่อนนะคะ โดยใส่ใบตองแบบนี้นะคะ ไฟอ่อนๆ ปิ้งให้จนหอม ให้จนหอมเลยนะคะ ประมาณสักกี่นาทีเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ ว่าปิ้งจนแบบว่ากี่นาทีเนาะ แล้วเราจะเอาใบตองอีกแผ่นหนึ่งมาประกบแบบนี้นะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้กะปิของเราได้ที่แล้วนะคะ อันนี้จับเวลาประมาณสิบนาทีนะคะ ไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆ ปิ้งจนหอมเลยนะคะ ปิ้งจนกะปิหอมเลยเนาะ จะได้หน้าตากะปิเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปคลุก ทำกะปิหวานกันจ้า
นะน้ำปลาหวานไปแล้วสูตรนั้นคือคุณเอาไปทำขายได้แล้วมันอร่อยมาก กุ้งทำมาหลายครั้ง กุ้งทำบ่อยมาก แต่ว่ากะปิหวานเนี่ยเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเฮ้ยมันจะอร่อยแบบว่าโดนโดนถูกปากไหมถ้าถูกปากนะคุณเอาไปทำขายได้เลยนะ นะคะ ในสูตรเขาใช้กะปินะคะกะปิยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วเนี่ยเอาไปปิ้งก่อน เอาไปปิ้งให้เขาหอมๆอ่ะเนี่ยกุ้งก็เอาไปปิ้งก่อนเนาะใส่ใบตองแล้วปิ้งไฟอ่อนๆนะคะเขาจะได้แบบว่าไม่เหม็นคาวแล้วมันจะได้หอมยิ่งขึ้นเนาะอันเนี้ย กะปิหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยสี่ร้อยกรัม เดี๋ยวกุ้งจะผสมไปเลยนะทำไปเลยสอนไปเลยนะคะ มันจะได้อ่าคลิปไม่นานเนาะคลิปไม่นาน อันนี้กะปิที่เราแบบว่าปิ้งได้แล้วนะหอมได้ใจมากเลยอะ ถ้าใครไม่กินกะปินี่แบบ ก็ต้องทำน้ำปลาหวานเอาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะมันติดตรงนี้เสียดายจ้ะนี่ติดตรงนี้เสียดายเอาให้หมดเพราะว่าเราชั่งมาแล้วเนาะ กะปิเอาไปปิ้งกะปิเนี่ยร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลปี๊บสี่ร้อยกรัมนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาสามสิบกรัมใส่เข้าไปเลยนะคะ วันนี้เราไม่ต้องเอาขึ้นตั้งไฟนะเนี่ยเราก็จะกวนตรงเนี้ยคือจะช้าตรงนี้แหละท่านผู้ชมกุ้งว่านะคือจะแบบกวนจนให้เขาแบบว่าเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กุ้งว่าช้าตรงนี้แหละถ้าช้าก็ขออภัยนะ เพราะว่าเคยทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าแล้วน้ำตาลน้ำตาลของกุ้งอะเป็นก้อนอะ มันจะเข้ากันง่ายไหมเนี่ย ทีละส่วนนะจะได้ไม่งงนะคะ เนี่ยคือ เราต้องบี้ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะและต่อไปเราจะใส่ทุกสิ่งอย่างนะคะเราจะใส่ทุกสิ่งอย่างมีหอมซอยนะคะหอมซอยหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็กุ้งแห้งสี่สิบกรัมกุ้งแห้งเนี่ย คุณต้องเอาไปล้างหลายๆน้ำเนาะเพราะว่าให้เป็นให้มันเป็นจืดๆหน่อยเพราะว่าอันเนี้ย มันจะเค็มกะปิกุ้งว่าเนาะเดี๋ยวถ้ามันถ้าเราไม่ล้างหลายๆน้ำเนี่ยกุ้งมันเค็มมันก็จะพากันเค็มใหญ่โตกันไปเนาะเดี๋ยวเรามาชิมรสกันว่ามันอร่อยไหม แล้วก็ความเผ็ดเนี่ยคุณจะใช้พริกป่นหรือว่าพริกขี้หนูมาห่อมาหั่นซอยได้เลยนะคะ ความเผ็ดมากน้อยตามชอบแต่ในสูตรของเขามีพริกขี้หนูแดงเนาะ เอามาซอยๆนะคะกุ้งก็ใส่ทั้งสีเขียวและสีแดงด้วยเนาะสามสิบห้ากรัมแต่วันนี้กุ้งจะใส่ไม่เยอะเพราะว่าเป็นคนที่ สู้สู้ความเผ็ดไม่ไหวเนาะ ตรงนี้ต้องใช้ ใช้แรงหน่อยนะคะใช้แรงบี้บี้เขาหน่อยเนาะ ก็คุณก็ไปทำถ้าคุณทำขายคุณไปกวนให้มันเนียนๆนะ ถ้าอย่างนี้มันก็ยังไม่สวยใช่ปะ เนี่ย คือทำง่ายอ่ะ เอาไปจิ้มกับมะขามอ่อนก็ได้เนาะมะขามอ่อนตะลิงปิงอะไรอย่างนี้ ด้วยนะคะถ้าใครชอบช่วยกดติดตามเพจครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ผลิตผลงานดีๆกันออกมาเนาะ ถ้าใครชอบศาสตร์นวดหน้านะคะนวดหน้าเรียวนวดหน้าข้อกระชับนะคะไปเรียนได้เลยนะคะกุ้งปักหมุดไว้ให้บนเพจนี้แล้วเนาะเรียนฟรีๆนะคะมี part หนึ่งถึง part แปด สอนละเอียดทุกขั้นตอนคือสอนละเอียดแบบว่าคุณเอาไปคุณเอาไปเปิดร้านได้เลยอะ สอนจนคุณไปเปิดร้านได้เลยค่ะทำเงินได้เลยเพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนเข้ามาขอบคุณเนาะเข้ามาขอบคุณทีหลังว่า เฮ้ยขอบคุณเลยนะที่แบบไปเขาสอนแบบที่ทำให้เขาทำเงินได้อะไรเงี้ย อ่ะทีนี้เอาประมาณนี้เนาะประมาณนี้แต่ว่าถ้าคุณทำขายคุณต้องให้เขาเนียนมากเลยนะให้แบบให้น้ำตาลปี๊บละลายให้หมดเนาะแล้วก็ทีนี้เราจะใส่ทุกสิ่งอย่างไปเลยนะคะพริกขี้หนู นะคะพริกขี้หนูเผ็ดมากน้อยตามชอบนะคะซอยไปนะคะใส่เข้าแล้วก็หอมแดงซอยใส่เข้าไปนะคะทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็พริกป่นนะคะพริกป่นก็ได้นะคะพริกป่นด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ กุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งกุ้งเอาไปล้างน้ำให้หลายๆน้ำนะมันจะได้จืดๆหน่อยแล้วก็เอาไปตำนิดนึงเนาะค่ะนะคะเอาไปตำนิดนึงหูได้เยอะมากเลยเนี่ยเข้าเข้ากันนะคะคนให้เขาเข้ากัน เครื่องแน่นมากเลยนะเนี่ยเนาะ เนี่ย อ่ะนี่ เนื้อมันจะแบบว่าแน่นข้นประมาณนี้นะคะและทีนี้เราลองมาจิ้มกับมะม่วงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่กุ้งทำไปแบบแบบนี้ สำหรับคนที่อยากทำขายเนาะพร้อมขาย แล้วเราก็อย่างนี้เลยค่ะลองลองราดเข้าไปนะราดไปเลยนะคะสำหรับคนที่ทำขาย คือหมายความว่าให้ลูกค้าพร้อมกินน่ะ ให้ลูกค้าพร้อมกินแล้วก็คือหมายถึงว่าไปกินในรถได้ไปกินแบบหิ้วไปได้โดยที่ไม่เลอะเทอะเละเทะเละเทะเนาะ อ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวกุ้งจะลองชิมให้ดูเนาะน้ำลายไหลไหม ชิ้นหนาๆนะ กุ้งก็จะทำแบบนี้อืม แบบนี้ค่ะ โอ้ย นี่ นะเดี๋ยวลองชิมกันดู น่ากินไหมนี่ เดี๋ยวกุ้งขอชิมแบบนี้นะสำหรับคนที่อยากเอาไปทำขายลองชิมดูก่อนว่า อ่า ชิ้นใหญ่ไปป่ะเนี่ย <laughs> อ่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะอืม มันอร่อยมาก มันแบบมันพอดีเลยอะสูตรนี้มันพอดีไม่ต้องไปปรับอะไรเลยอะนะ ใส่ก๊อกขนาดไหนก็ได้ตามใจถ้าคุณจะทำขายนะพร้อมรับประทาน แล้วก็ถ้ากินกับมะม่วงแก้วเนาะเปรี้ยวๆออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะโอ้ยอร่อยมาก กลืนน้ำลายแล้ว เนาะมันอร่อยมากและทำง่ายมากค่ะท่านผู้ชมเนี่ยลองไปทำดูนะ เดี๋ยวกุ้งต้องไปกินต่อแบบเยอะๆเลยอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินมะม่วงน้ำปลาหวานกะปิหวานอะไรแบบนี้เนาะอืม และทำง่ายเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรไว้ให้นะคะอันนี้สำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบกินแบบชิ้นใหญ่ๆก็ตัดหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะ เฮ้ยอร่อย ถ้าคุณจะไปทำขายสนับสนุนนะคะสนับสนุนไม่ต้องไปปรับอะไรเลยเดี๋ยวกุ้งไปเขียนสูตรให้นะคะ สำหรับคนที่ มีสินค้าเจ้าของโรงงานเจ้าของผู้ประกอบการ โอท็อป อะไรอย่างนี้นะคะอยากส่งออกนะคะ อยากส่งแนะนำแพลตฟอร์ม Amazing นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยบริหารงานไทยโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะรวบรวมสินค้าของคนไทยส่งออกไป สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็ตอนนี้บุกตลาดไนจีเรียและแอฟริกานะคะสิ่งที่คุณจะได้รับเลยเคยฟรีค่าขนส่งนะคะฟรีค่าอย.ไม่มีค่าของไม่มีการเก็บค่าวางของรายเดือนรายปีนะคะให้คุณไปลองตลาดก่อนได้แบบโดยที่คุณไม่ต้องไปสต็อกสินค้าเยอะๆโดยที่คุณไม่ต้องไปผลิตสินค้าเยอะๆนะคะ ก็ ถ้าสนใจก็คืนนี้มีเรียนนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากเรียนนะ กุ้งจะส่งลิงก์ให้เป็นการส่วนตัวว่าเฮ้ยการส่งออกเป็นเรื่องง่ายๆ แบบไม่ต้องปวดหัวเรื่องเดินเอกสารเรื่องเรื่องชิปปิ้งเรื่องแล้วไม่ต้องทำการตลาดด้วยนะ Amazee เป็นคนจัดการเรื่องการตลาดให้คุณเสร็จเสร็จสรรพเลย เพราะว่าเขาจะยิงแบบว่า ให้คนไนจีเรียเห็นสินค้าของเราโดยเฉพาะ แล้วถ้าสินค้าของเราถูกตาโดนใจคนไนจีเรียแล้วเขาชอบนะ แล้วเรามีโอกาสขายได้เป็นล็อตใหญ่ๆนะคะ เป็นล็อตใหญ่ๆเลยนะคะ มีโอกาสขายได้แบบเป็น เป็นตู้คอนเทนเนอร์ เป็นสิบตู้ เป็นร้อยตู้อะไรประมาณอย่างนั้นนะเนาะ แล้วสำหรับใครที่ไม่มีสินค้าก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ เป็นนักช็อป นักขาย นักขยาย นักลงทุน อะไรแบบนี้ แล้วเจ้าของสินค้าก็เข้าร่วมได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ ขออีกเรื่องนึงนะคะ ขออีกเรื่องนึงเนาะ และที่ที่กุ้งพอกุ้งยิ่งเรียนก็ยิ่งมั่นใจกับ Amazee กุ้งก็เลยแบบเฮ้ยอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เพราะว่าเขารับแต่เจ้าของแบรนด์สำหรับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของสินค้าเนาะ กุ้งก็เลยผลิตสบู่ใยบวบมาเนี่ยค่ะมาขาย อยากจะส่งออกไนจีเรียกับเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ่า อยากตั้งใจทำให้คนไทยและคนไนจีเรียใช้เนาะ แล้วก็รับตัวแทนด้วยนะคะ รับตัวแทนด้วยถ้ามีทั้งแบบสต็อกและก็ไม่สต็อก ถ้าคุณไม่อยากสต็อกคุณก็แค่เอาไปโพสต์ขาย แล้วคุณจะแบ่งกำไรให้ก้อนละ สามสิบ บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะ เป็นสบู่ใยบวบนะคะ ที่สามารถสครับผิวได้ด้วยนะคะ เป็นสบู่กลีเซอรีนที่ทำจากไขมันพืช จะทำให้ผิวคุณนุ่มชุ่มชื้นนะคะ และว่านหางจระเข้เข้มข้นจะช่วยเรื่องสมานผิว รอยสิวฝ้ารอยดำรอยแดงนะคะ และคอลลาเจนจะทำให้ผิวคุณยืดหยุ่นเต่งตึงกระชับนะคะ ถ้าใครอยากใช้ก็ก้อนละร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ขนาด เก้าสิบ กรัมนะคะ ล้างหน้าได้สะอาดหมดจด โอ้ยตายแล้ว อ่ะ โอเค โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้เนาะ สวัสดีค่ะ